สวัสดีนะครับ มาพบกับหมากองโจรอีกครั้งนะครับวันนี้ก็มาพบ กับอาจารย์ท่านหนึ่งก็ฝีมือใช้ได้เลยนะครับ เจ้าชายมูเซอร์นะ โปรไฟล์แกสวยมากนะครับ ขึ้นเป็นหมากองโจรนะครับ ตาแรกแกเดินมาแบบนี้นะครับโอ้โห แล้วก็ปล่อยให้เขากินนะฮะ ทีนี้ มาถึงตรงนี้เราไล่ออกไปก่อนนะครับหมายเลขสิบหกไล่ให้ อย่ามา อย่ามาเกะกะแถวนี้นะครับมันเดินลำบากนะไล่ออกไปก่อนนะครับ อาจารย์กินนะฮะโอ้อาจารย์พลาดนะครับที่ไปกินตรงนี้นะครับ อาจารย์พลาดนะครับไปกินตรงนี้ แล้วเราก็จะเดินเข้าฮอตนะครับ <laughs> คือถ้าเขาไม่กินนะฮะเขาก็ไม่มีตาเดินนะฮะเขาถ้าถ้า ยี่สิบหกใบยี่สิบเอ็ดนี่คือถ้าไม่ไม่เดินตานั้นก็ไม่รู้จะเดินตาไหนแล้วนะฮะ เอ่อตาอื่นนี่โอกาสผมจะยิงสองบ้างนะฮะอาจจะโดน ต่อสองบ้างอาจจะโดน เข้าฮอตง่ายๆบ้างนะครับ ก็เลยต้องเดินตานั้นนะครับก็คิดว่าดีที่สุดแล้วแต่ว่าก็ยังไม่ดีพอนะครับ เออ โอเคครับ ทีนี้ต่อก่อนนะฮะเราเข้าฮอตไปแล้วนะครับ กิน กินสอง กินกลับนะครับ ทีนี้ อาจารย์เขายอมแพ้นะครับอ่าโอเคทีนี้ก็มาดูกระดานที่สองนะครับ